บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง วิหารติ อิสิปตเน มิคทเย ตตราโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขู อมันเตหิ เทวเม ภิกขเว อันตาปภาชิเตนะ เสวิตัพพาโยจยัง กเมสุกะมะสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโม โปถุชนิโก อนาริโยอนัตถสันหิโต โยจยังอัตตาลิกิละมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุ โภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโย อัฏฐังคิโกมัคโคเสยยทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขังโสกปริเทวมุทขะ โทมนัสสุปายาสาปิ ทุกขาอัมปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปักโยโคทุกโขยัมปิฉังนะระพันติตัมปิทุกขังสันติเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิลาคะสหคตาตันตลาตันตลาพินันทินีเสยยทีถังกามตัณหาภวตัณหาพิภวตัณหาทิขัง โขปนะภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะอาเสสะวินะวิราคะนิโรโธจาโคอภินิสักโคมุนติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธคมินีปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยยติถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขัง อริยสัจจังปริเญยยันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญาณันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตันพันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสันชิกาตันพันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสันติกะตันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันภาเวตันพันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุก ขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโลโกอุทปาทิ ยาวะ กีวัจจะเม ภิกขเวอุเมสุจตูสุอริยสัจ เจสุเอวัมติปริวัตตังทวาทัสสกาลังยถาภูตัง ญาณทัสสนังนะวิสุสุทธังอโหสิเนวะตวาหังภิกขเวสัท เทวเกโลเกสมะระเกสพมะเกสัสมณะพมนยาปชายสเทวนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจยาสิญญโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวัมติปริวัตตังทวาสการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุริสุทธังอโหสิอัฏฐะ อัฏฐาหังภิกขเวสเทวะเกโรเกสมะระเกสพมะเกสสมมณพัมมนิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจยาสิง ญายัญจะปนะเม ทัสสนัง อุทาปธิอะ อกุปปะเวเมวิมุตติอายมันติมา ชาตินัตถินาทิปุ นภโวติอินทมโวจะภควาอันตมานะปัญจวัคคียาภิกขุภควโตสา ภาสิตังอภินันทุง อิสมินจะปนะเวยกรนัสมิง พัญญมเนอายสมโตโกนทัญญสวิระชังวิตมะลังธัม มะจักขุงอุทปาทิ ยังกินจิสมุ ทยธัมมังสัมพันตังนิโรธ ธัมมันติ ปวัตติเตจะภควาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควันตาภาราณสิยังอิติปตเนภิกขทเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอป ติวัตติยังสัมมเนนะวะพมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพามนุนะวาเกนะจิวาโรกัสมิ ติภุมมานังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตวัติสังเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตวาติสารนังเทวนังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานิมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมารณตีนังเทวนังสัทธังสุตวาปะระนิมิตรวัตถีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปะระนิมิตร วัตตีนังเทวนังสัทธังสุตวาพมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิติปตเนภิกขทเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวัต ติยังสมเนนะวะพมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพัมมนุวาวา เกนะจิวาโรกัสมินติ อิติหะเตนะคะเทนะเตนะมุหุตเตนะสะยาวะพัมมะโลกาสันโธ อภุชันทิ อายตะ ทัสสะหัสสีโลกัตถาตุสังกัมปิสังปะกัมปิสัมปเวทิอัมปะ มะมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปตุละโหสิ อติกะเมวะเทวนังเทวนุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอยันสิวตา โพโกนทันโยอายาสิวตาโพโกนทันโยติอิติหิถังอายัมสมะโตโกนทัญญสะ อัญญาโกนทัญโยเตวะมามังอโหสีติ